ขอบคุณมากครับคุณธิดารัตน์ภัทรนาวิกนะฮะมีรายงานแจ้งว่าเดี๋ยวประมาณเที่ยงครึ่งฮะปภ.ก็จะได้แถลงจากกรณีที่คนกรุงเทพนั้นตื่นตระหนกนะฮะว่ามีอาการสั่นไหวของตัวตึกแล้วก็อพยพกันออกไปเดี๋ยวเที่ยงครึ่งเดี๋ยวเราเกี่ยวสัญญาณสดมารายงานนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าอันนี้ตรวจสอบประเด็นนี้กันก่อนเลยช่วงวันสองวันที่ผ่านมามีการแชร์ข้อมูลกันนะฮะตึกสตงที่ถล่มเนี่ยก็ได้ทำประกันวินาศภัยเอาไว้กับทิพยประกันภัยคนไทยเป็นห่วงเพราะว่าโอ้โหอย่างนี้ทางทิพยประกันภัยต้องจ่ายเงิน 2,000 กว่าล้านและจะกระทบ ต่อการบริหารการเงินของทางบริษัทรับประกันหรือไม่เนี่ยนะฮะวันนี้ได้รับเกียรตินะฮะพูดคุยกับดร.สมพรสืบถวิลกุลครับกรรมการผู้จัดการใหญ่บมจ.ทิพยประกันภัยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมก็ขออนุญาตถามในส่วนที่ไปรับประกันตัวตึกของสตงด้วยรวมถึงขอถามแทนคนที่คอนโดบ้านเสียหายแล้วต้องเคลมประกันด้วยนะฮะเอาขอประเด็นนี้ก่อนเลยนะฮะ
สวัสดีครับ ครับ
40% ที่บอกว่าทางตึกอันเนี้ยของสตงทำประกันเอาไว้กับทางทิพยประกันภัยข้อเท็จจริงนี่ยังไงบ้างฮะ
ครับข้อเท็จจริงก็เป็นไปตามข่าวนะครับเพราะว่าอาคารของสำนักงานสตงนะครับมีการทำประกันภัยไว้กับ4บริษัทประกันภัยโดยมีทิพยประกันภัยนั้นนะครับที่เราเรียกกันว่าเป็น leader
ครับ
นะครับเรารับไว้ 40% แล้วก็มีอีก3บริษัทประกันภัยนะครับก็คือบริษัทกรุงเทพประกันภัยรับไว้ 25% นะครับบริษัทอินทรประกันภัยรับไว้ 25% และบริษัทวิริยะประกันภัยรับไว้อีก 10% นะครับแต่พี่น้องประชาชนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับเมื่อบริษัทประกันภัยมีการรับประกันภัยโครงการใหญ่ๆขนาดนี้เข้ามานะครับเราจะมีวิธีการในการจัดการบริหารความเสี่ยงของเรา
ครับ
โดยทั่วไปก็จะมีการทำประกันภัยต่อออกไป ยังบริษัทประกันภัยต่อในต่างประเทศ
อืม ค่ะ
นะครับหรือแม้กระทั่งในประเทศนะครับสำหรับทิพยประกันภัยเองนั้นนะเราเป็นผู้รับประกันภัยหลักในโครงการนี้คือ 40% เรามีการทำประกันภัยต่อไว้ไปยังบริษัทประกันภัยต่อในต่างประเทศนะครับที่มี rating credit rating ไม่ต่ำกว่า A นะครับเรารีออกไปถึง 95%
อื
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็
ม
ถึงแม้ว่าจะมีการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในกรณีนี้นะครับก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อเรื่องของฐานะการเงินของบริษัททิพยประกันภัยแต่อย่างใดนะครับแต่ผมขออนุญาตเรียนโดยภาพรวมนะครับ คือทุนประกันภัยที่ 2,000 กว่าล้านเนี่ยไม่ได้หมายความว่า ในกรณีนี้นะครับบริษัทประกันภัยต้องจ่ายทั้ง 2,000 กว่าล้านเวลาเราประเมินมูลค่าความเสียหายนะครับเราจะประเมินมูลค่าความเสียหายณขณะที่เกิดเหตุ
ค่ะ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นหรือว่าวินาศภัยเกิดขึ้นซึ่งในกรณีนี้การประเมินมูลค่างานส่วนใหญ่แล้วนะครับโดยทั่วไปเนี่ยเราจะประเมินตามเปอร์เซ็นต์การแล้วเสร็จของโครงการ นะครับซึ่งตรงนี้เราเห็นด้วยสายตาอยู่แล้วว่าโครงการนี้ยังไม่ได้แล้วเสร็จจริงๆแล้วเนี่ยโครงการนี้ถ้าแล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับจะมีมูลค่าโครงการอยู่ที่
อ๋อ
2,136 ล้านบาท
ค่ะ
ตามทุนประกันภัยแต่ตอนนี้ถ้าเราดูจากโครงการที่ดำเนินการแล้วก็ดูจากภาพข่าวต่างๆหลายๆสำนักข่าวหลายๆผู้เชี่ยวชาญก็ออกมาประเมินว่าโครงการนี้ในขณะที่เกิดเหตุนั้นเนี่ยครับน่าจะมีการดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จไปประมาณสัก 40% บ้าง 35% บ้าง
ค่ะ
50% บ้างนะครับก็แล้วแต่นะสมมุติว่าเป็น
อืม
50% แล้วกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็หมายความว่าโครงการที่มีการทำประกันเอาไว้ที่ 2,136 ล้านเนี่ยนะครับความเสียหายณวันเวลาที่เกิดเหตุนั้นเนี่ยก็จะเป็น 50% ในที่นี้ถ้าเราคำนวณคร่าวๆนะเพื่อเกิดความเข้าใจนะครับผมยังไม่ได้ยืนยันนะครับว่ามันคือ 50% นะครับแต่นี่เป็นกรณีตัวอย่างว่าสมมุติเป็น 50% ก็เท่ากับว่ามูลค่าความเสียหายในโครงการนี้นะครับก็คือประมาณ 1,000 ล้าน
ครับ
แล้วก็โครงการนี้ตอนทำประกันภัยนั้นนะครับมีเงื่อนไขความรับผิดชอบส่วนแรกเอาไว้ที่ 20% ก็หมายความว่าถ้าความเสียหาย 1,000 ล้านนะครับ เจ้าของโครงการรับผิดชอบเอง 20% อีก 80% บริษัทประกันภัยมาร่วมกันรับผิดชอบในกรณีนี้ก็คือ800 ล้าน
อื
ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพที่ชัดเจนนะครับ
ม ยกตัวอย่าง ครับ
แล้วใน800 ล้านนี้ก็ แต่ละบริษัทประกันภัยก็รับผิดชอบกันตามสัดส่วน
อืม
ถ้าพูดถึงทิพยประกันภัยเราก็รับผิดชอบในส่วนของเรา
ครับ
40% ก็ 4 8 32 ก็คือ320 ล้าน ทีนี้พอ320 ล้านที่ทิพยรับเข้ามานะครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบตั้งแต่ตอนต้นว่าเรามีการทำประกันภัยต่อไป 95% หมายความว่าเรารับความเสี่ยงของเราเองไว้
ค่ะ
5% ก็คำนวณว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ทิพยะจะต้องรับผิดชอบในกรณีนี้ก็คือ
อืม
5% ของ 320 ล้าน
5% ครับ
นะครับประมาณสัก17
อืม
ล้าน18 ล้านบาทนะครับ
ขออนุญาตนะฮะอันนี้รวมไปถึงผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตด้วยไหมฮะหรือว่ารวมเฉพาะตัวตึกที่เรารับประกันภัยนะครับ
เมื่อสักครู่นี้ผมพูดถึงตัวตึกนะครับโครงการนี้ที่มีการทำประกันภัยไว้กับ4บริษัทประกันภัยร่วมนะครับแบ่งออกเป็นความคุ้มครอง3กลุ่มนะครับ
ฮะ
กลุ่มที่1ก็คือมูลค่าของโครงการก็คือ 2,136 ล้าน กลุ่มที่2นั่นนะก็คือทำประกันภัยในเรื่องของความรับผิดต่อบุคคลภายนอก นะครับ
อืม
อันนี้เขาทำประกันภัยเอาไว้ที่30ล้านบาท
ค่ะ
นะครับต่อครั้งแล้วก็ไม่เกิน100ล้านบาทต่อความคุ้มครองทั้งปี นะครับแล้วกลุ่มที่3ก็คือทำประกันภัยในเรื่องของความ สูญเสียหรือความเสียหายของทรัพย์สินที่มีอยู่เดิมของเจ้าของ
อืม
นะครับซึ่งอาจจะมีอาคารบ้านเรือนหรือว่าสำนักงานที่มีอยู่เดิมอันนี้เขาทำประกันไว้เพียง5ล้านบาท นะครับแต่ในกรมธรรม์นี้ไม่ได้ซื้อความคุ้มครองในเรื่องของ
ครับ
คนงานที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ในงานคือไม่ได้ซื้อกับ4บริษัทผู้รับประกันภัยร่วมแต่ไม่แน่ใจว่าอาจจะมีการซื้อกับบริษัทประกันภัยอื่นหรือไม่อย่างไร
ต้องไปตรวจสอบดูก่อน
ต้องไปตรวจสอบดูนะครับซึ่งผมเองในฐานะที่เป็นนายกสมาคมประกันวินาศภัยไทยด้วยนะครับเราก็ได้มีการสอบถามไปกับสมาชิกของเรา
อืม
อืม
นะครับว่ามีบริษัทไหนบ้างไหมที่ได้มีการรับประกันภัยในเรื่องของ แรงงานที่เข้าไปปฏิบัติ
ครับ
ค่ะ
หน้าที่อยู่ในไซต์งานนะครับก็ในขณะนี้ก็ยังไม่ได้มีบริษัทไหนยืนยันมาว่าเป็นผู้รับประกันภัยครับ
อืม ครับก็เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวจะได้
อืม
ครับ
ตรวจสอบกันอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะฮะก็ตรงนี้เอา point นี้ก่อนก็คือยืนยันว่า เหตุที่ทำให้ตึกถล่มลงมาเนี่ยไม่ได้มีผลกระทบต่อการเงินของทางทิพยประกันภัย
ครับครับก็ท่าน ผู้ชมนะครับสบายใจได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักลงทุนนะครับว่าจริงๆแล้วบริษัทประกันภัยนะครับจะมีการจัดการในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงของตัวเองโดยเฉพาะทิพยประกันภัยเราได้มีการทำประกันภัยต่อไว้ถึง 95% และนอกจากการทำประกันภัยต่อในโครงการนี้ 95% นะครับเรายังมีการซื้อประกันภัยในส่วนที่ให้ความคุ้มครองเฉพาะในเรื่องภัยพิบัติเป็นการต่างหากอีกต่างหากนะครับ
ครับ
เพื่อว่าในกรณีที่มีเหตุภัยพิบัติในลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ถ้าเพราะว่าความเสียหายอื่นๆก็ยังมีอยู่ด้วยนะครับเราก็จะมีการซื้อประกันภัยที่เราเรียกว่า
ครับ
XOL หรือ Excess of Loss นะครับ protect ความสูญเสียของทิพยประกันภัยไว้อีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับจึงทำให้เกิดความมั่นใจได้ว่า
ครับ
นะครับกรณีนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อฐานะความมั่นคงของทิพยประกันภัย ถ้าเปรียบเทียบก็เฉกเช่นเดียวกันกับถ้าเราย้อนกลับไปปี 54 นะครับซึ่งมีเหตุการณ์ อุทกภัย
อืม
นะครับในขณะนั้นเองนะอุตสาหกรรมประกันวินาศภัยเองก็มีการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนโดยรวมกันนะครับ 4-5 แสนล้านบาท นะครับแล้วทุกบริษัทประกันภัยก็มีการทำประกันภัยต่อไปยังต่างประเทศ
อืม
นะครับแล้วในเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยไม่มีแม้กระทั่งบริษัทประกันภัยเดียวที่ล้มหายตายจากไป
อืม
นะครับเช่นเดียวกันในขณะนั้นทิพยประกันภัยเองก็เป็นหนึ่งในผู้รับประกันภัยทรัพย์สินหลักๆของ
อืม
ครับ
ประเทศไทยนะครับเราก็ได้รับ มีการจ่ายค่าสินไหมทดแทนไปจำนวนหนึ่งนะครับเช่นเดียวกันเราก็มีการทำประกันภัยต่อ
อืม
ก็ไม่มีผลกระทบต่อฐานะการเงินของบริษัททิพยประกันภัยครับ
ครับ โอ้แต่วันนี้ก็ภาพรวมโดยเฉพาะนักลงทุนที่เขาก็ตื่นตระหนกกันฮะเนี่ยอย่างล่าสุดนี่ผมเช็คเนี่ย หุ้นของทิปเอชนี่ลบไป 7%
ครับ
นะฮะแต่จริงๆ ก็มีความตื่นตระหนกกันทั้งตลาดหุ้นเลยนะฮะวันนี้ฮะ
ครับผมเชื่อว่า สถานการณ์อย่างตอนนี้นะครับ
อืม
ประชาชนหรือนักลงทุนก็อาจจะมีความวิตกกังวลนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการ
ใช่
exit ไว้ก่อน
อืมอืม
นะครับแต่ผมเรียนตรงๆว่า อย่าได้พานิคไปนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับบริษัทประกันภัยทุกบริษัทประกันภัยนั้นก็จะมีระบบในการบริหารความเสี่ยงนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือมีการทำประกันภัยต่อไป
อืม
อย่างต่างประเทศนะครับ
อืมแล้วในส่วนของตึกของคนทั่วไปที่อาจจะทำประกันภัยไว้เนี่ยค่ะต้องเคลมยังไงคะขั้นตอนของการ
ครับ
ครับผมขออนุญาตเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยครับท่านที่มีการซื้อประกันภัยอัคคีภัยเอาไว้นะครับกรมธรรม์ประกันภัยอัคคีภัยมาตรฐานนั้นนะครับจะมีการขยายความคุ้มครองถึงมหันตภัยหรือภัยพิบัติอยู่แล้วนะครับแต่จะมีจำกัดความรับผิดเอาไว้ไม่เกิน
เคลม
20,000 บาทนะครับ
ค่ะ
ซึ่งกรณีแผ่นดินไหวนี้ก็ถือได้ว่าเป็นมหันตภัยหรือเป็นภัยพิบัตินะครับเพราะกรมธรรม์ประกันอัคคีภัยโดยทั่วไปนั้นก็จะมีความคุ้มครองในส่วนนี้อยู่นะครับตามความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงแต่ไม่เกิน 20,000 บาทนะครับสำหรับในเรื่องของอาคารสูงหรืออะไรต่างๆนั้นนี่ครับซึ่งเป็นการประกันภัยในลักษณะที่เรียกว่า industrial all risk นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ผู้เจ้าของตึกหรืออาคารนั้น ก็อาจจะมีการซื้อขยายความคุ้มครองไปถึงในเรื่องของแผ่นดินไหวอยู่ด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งมันไม่ได้เป็นกรมไม่ได้เป็นความคุ้มครองมาตรฐานอยู่ในนั้น จะต้องมีการซื้อแยกต่างหากนะครับ ก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าหลายๆ อาคารสูงนะครับก็คงจะมีการขยายความคุ้มครองอันนี้ออกไปแต่อาจจะมีการขยายความคุ้มครองไปใน
ครับ
วงเงินที่จำกัดหน่อยนะครับซึ่งอันนี้แล้วแต่กรมธรรม์ครับก็ฝากท่านผู้ชมว่าลองตรวจสอบกรมธรรม์ของตัวเองด้วยนะครับว่ามีความคุ้มครองในส่วนนี้หรือไม่นะครับแต่ถ้าเป็นกรมธรรม์การก่อสร้าง
ครับ
นะครับ กรมธรรม์การก่อสร้างที่ในที่เกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนั้นนะครับมักจะมีการขยายความคุ้มครองไปถึงในเรื่องของมหันตภัยอยู่แล้วครับอย่างเช่นตึกของสตงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็มีความคุ้มครองในเรื่องของมหันตภัย
อืม ครับ
นะครับแล้วก็เต็มวงเงินด้วยครับ
ครับ ดร.สมพรนะคนเขากลัวกันแบบนี้เหมือนตอนที่เราทำประกันภัยโควิด
อืม
แล้วพอระดมเคลมแห่กันไปเคลมและเนี่ยคนที่มีคอนโดแล้วคอนโดเสียหายก็เยอะ คนก็กลัวกันว่าเดี๋ยวจะเคลมนานเคลมยากยิบย่อยหรือเปล่าตอนแรกเหมือนจะเคลมได้แต่ตอนหลังแบบเอาสุดท้ายมีเงื่อนไขอะไรออกมาอีกยิบยับ
อืม ค่ะ
ผมยืนยันอย่างนี้นะครับว่าณตอนนี้นะครับ สาเหตุของความเสียหายที่เกิดขึ้นมันชัดเจนเลยครับมาจากแผ่นดินไหวนะครับเพราะฉะนั้นกรมธรรม์เนี่ยนะถ้าเป็นกรมธรรม์อัคคีภัย หรือเป็นกรมธรรม์บ้านอยู่อาศัยโดยทั่วไปนั้นนะมีการขยายความคุ้มครองถึงเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีการจำกัดความรับผิดเอาไว้ตามมูลค่าความเสียหายที่แท้จริงแต่ไม่เกิน 20,000 บาท
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ครับ เคลมขนาดนี้ผมขออนุญาตเรียนว่าเป็นเคลมขนาดเล็กซึ่งบริษัทประกันภัยโดยเฉพาะสมาคมประกันวินาศภัยนะครับ
อื ม ครับ
ได้ขอความร่วมมือไปยังสมาชิกเราจะมีการ คู่มือเคลมแบบง่ายๆผมยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นภาพที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับถ้าผนังมีการแตกร้าว
ค่ะ
นะครับแล้วไม่ได้กระทบต่อโครงสร้างหลักหรือความมั่นคงของตัวอาคารนะครับบ้านของท่านผู้ประกันภัยอะไรมีรอยแตกร้าวนะครับทางสมาคมก็จะมีการคิดคำนวณเรื่องของค่าซ่อมไว้ให้ล่วงหน้า
อืม
ถ้าสมมติมีการแจ้งเคลมไปแล้วนะครับแล้วก็เห็นด้วยกับค่าซ่อมที่ได้มีการกำหนดไว้ล่วงหน้านะครับสามารถจะยืนยันขอรับค่าสินไหมทดแทนได้เลย
อืม
บริษัทประกันภัยต่างๆก็สามารถจะชดใช้ค่าสินไหมได้อย่างรวดเร็วอย่างเช่นฝ้าที่เป็น T-bar อย่างนี้นะครับก็จะมีการคำนวณว่าค่าซ่อมของ
ครับ
T-bar นั้นตารางเมตรละเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็ถ่ายภาพมากว้างคูณยาวว่าเสียหายไปกี่ตารางเมตรนะครับก็สามารถจะได้รับการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนอย่างรวดเร็ว
อืม อืม
อืม
นะครับแต่ในกรณีที่ไม่เห็นด้วยกับมูลค่าที่มีการนำเสนอให้
สุด ค่ะ
ครับ
นะครับก็อาจจะมีการแจ้งในการทำเคลมตามปกติซึ่งบริษัทประกันภัยก็อาจจะส่งเจ้าหน้าที่สำรวจความเสียหายเข้าไปตรวจสอบความเสียหายและประเมินมูลค่าครับ
อืม
อืมสุดท้ายค่ะเหมือนบริษัทประกันภัยเนี่ยเจอมา2ระลอกแล้วช่วงโควิด1 รอบมาวันนี้อีก1รอบแล้วเราจะมีการเตรียมการหรือว่าถอดบทเรียนในอนาคตยังไงไหมคะ
อืม
คือผมขออนุญาตเล่าเป็นกรณีเปรียบเทียบ3กรณีแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เริ่มต้นจากกรณีแรกเลยก็คือกรณีของน้ำท่วมก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมในปี 54 นั้นนะครับภัยน้ำท่วมเนี่ยแทบจะเป็นภัยแถม
ครับ
ที่บริษัทประกันภัยใช้ในการจูงใจให้คนทำประกันภัยอัคคีภัยแต่หลังจากเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมขึ้นมาแล้วนะครับ บริษัทประกันภัยก็ได้บทเรียนว่าภัยน้ำท่วมไม่ใช่เป็นภัยที่นานๆเกิดขึ้นแล้วแต่เป็นภัยที่เกิดขึ้นเป็นประจำในประเทศไทยก็จะมีการกำหนดอัตราเบี้ยประกันภัยเอาไว้แล้วก็มีการขายประกันภัยภัยน้ำท่วมแยกต่างหากจากกรมธรรม์มาตรฐานเช่นเดียวกันครับในเรื่องของแผ่นดินไหวเมื่อก่อนเราก็ไม่ได้มองว่าแผ่นดินไหวจะเกิดขึ้นในประเทศไทยก็แทบจะเป็นภัยที่แถมให้แต่หลังจากนี้ก็คงจะมีการคิดอัตราเบี้ยประกันภัยสำหรับแผ่นดินไหวและอาจจะมีการจำกัดความรับผิดของแต่ละกรมธรรม์เอาไว้ว่าความรับผิดสูงสุดอาจจะไม่เกินเช่น 20% ของทุนประกันภัยหรือไม่เกินเท่านั้นเท่านี้บาทครับ อันนี้ถ้าเรามองอีกมิติหนึ่งนะครับก็จะเป็นบทเรียนของธุรกิจประกันภัยแต่ขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสในเรื่องของการที่จะมีประเภทของการประกันภัยใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยและการเป็นการทำให้ธุรกิจประกันภัยนั้นมีโอกาสเติบโตมากขึ้นครับในอนาคต
อืม
ครับเอาละฮะวันนี้ตรวจสอบครบทุกประเด็นนะของทางทิพยะด้วยเรื่องของการเคลมประกันด้วยรวมถึงในอนาคตไม่แน่ถ้าตอนนี้คนตกใจอยากจะทำประกันภัยแผ่นดินไหวค่าเบี้ยอาจจะมีปรับเพิ่มขึ้นแล้วอาจจะนะฮะ
ได้ค่ะ
อาจจะครับอาจจะ
ต้องลอง สอบถามกันดู
ครับ
นะครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะฮะดร.สมพรสืบถวิลกุลกรรมการผู้จัดการใหญ่บมจ.ทิพยประกันภัยครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะจะมีการแถลงเป็นแถลงการรายงานสดนะคะจากอธิบดีปภ.อ๋อเดี๋ยวรอเวลาสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยว
เราสัญญาณก่อนนะฮะแต่ว่าไปที่ข่าวต่อไปก่อนคุณยศธิดาฮะไปดูทางสมาคมวิศวกรแนวทางในการตรวจ
ค่ะ